เฮ้ยกัด กัด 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 เฮ้ยนี่ เฮ้ยกัด โดน เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย กัดเลย เอ้ยปิวมาเลยหนึ่งแต้ม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับนะแกะนะครับวันๆหาแต่เรื่องไป วันนี้เราก็มาอยู่ที่คลองหนึ่งนะเวลาก็ 6:40 น.โอเคมาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะตกปลาได้กี่ตัวกับวันที่น้ำเต็มกลับมาเต็มคลองอีกแล้วโอ้ ห่างกันแค่อาทิตย์เดียวเนี่ยระดับน้ำนี่คนละเรื่องเลยโอเคไปดูกันเลย let's go วันนี้เราจะใช้เหยื่อตัวนี้นะครับหนอนพลิ้ว10 ตัว 19 บาทมาดูกัน แนะนำการเกี่ยวเหยื่อนะครับเราจะต้องให้ตัวเหยื่อเป็นลักษณะแบบนี้นะ เป็นลักษณะแบบนี้นะตั้งแนวนี้นะเวลาเรากอมาก็จะให้มันเป็นแบบนี้มาปึ๊บปึ๊บมาหางเขาก็จะพลิ้วๆตีน้ำมาสะพือน้ำมาปุ๊บปึ๊บนะครับ การเกี่ยว ก็เหมือนเดิมเลยนะครับก็ใช้ตัวเบ็ดเบอร์1นะปักที่หัวเขาไปนะครับ จากนั้นก็พลิกด้านเบ็ดมาแล้วก็มาเทียบดูว่าเราจะต้องปักเกสรเบ็ดไว้ที่ตัวเหยื่อตรงไหนนะครับหลังจากนั้นก็หักตัวเหยื่อนิดนึงแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลย โอเค ดูรูปดูนะรูปดู นะครับถ้ามันไม่สะดุดแบบนี้โอเคใช้ได้สวย ลุย ในส่วนของรอกที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นรอก Daiwa alphas sv tw 800 hl นะครับส่วนคันก็คัน Wacky BFS นะครับ ความยาว6ฟุต8นะเวทไอลายเขาอยู่ที่4-12 ตัวเบ็ดเบอร์1นะครับใช้วันนี้ตะกั่ว 2.7 กรัม เป็นตะกั่วทางสตีลนะแล้วก็สายช็อคหน้าที่30 ปอนด์ ของ V-Bat นะครับมา เช้าเช้าแบบนี้นะเช้าเช้าแบบนี้ต้อง ชิดหลิง หาตัว ตามขอบหญ้าก่อนแล้วกันเช้าเช้าอุ้ย ทำไมติดอ่ะ <laughs> ตามขอบหญ้านะ ถ้าเขามีตัวนอนอยู่อ่ะมันต้องมีแรงปะทะกับคันเบ็ดของเรา
Okay.
ผมว่าเช้าๆแบบนี้ชิดๆขอบหญ้ามันน่าจะมีตัวมากกว่าอยู่ตรงกลางคลอง แล้วตอนนี้ระดับน้ำเนี่ยโอ้โหบอกตรงว่าลึก ตรงริมขอบอ่ะ น้ำมันยังพอกระเทินมันต้องขึ้นน้ำมันต้องขึ้นกว่านี้อีกประมาณสักคืบหนึ่งหรือศอกหนึ่งอ่ะกำลังสวยเลยตรงนี้น่ะ
Okay.
แต่ชายหญ้าข้างป่ามันก็น่าสนใจ เช้าๆแบบนี้มันน่ามีตัวซุ่มอยู่มากเลยนะถ้าไม่มีคนไปกวนตั้งแต่เมื่อคืน วันนั้นบอกว่าตรงนี้มี คนมาส่องยิงปลานะตอน อะไรนะตีสี่ตีห้าเพียบเลย อุ้ยมีตัวแบบเนี้ยหมายแบบเนี้ยกบยางมันน่าจะตอบโจทย์กว่านะ แต่ผมว่า เอาหนอนพลิ้วของเราลงก็กาด หญ้ามันยังแน่นไปว่ะ ถ้ามันท่วมเยอะกว่านี้นิดนึงก็โอเคนะ เฮ้ยกัดเลย เอ้ยปิวมาเลยหนึ่ง แต้ม เป็นยังไง บอกแล้วหนอนพลิ้ว นึกว่าจะไม่อยู่ โหแต่ตัวเล็กมากเลย นะครับแต้มแรกของเรากับหนอนพลิ้ว โอเคดูเหยื่อ โอ้ย เอ้มี FC เขาก็มาด้วยโอ้เขาบอกว่าเขาดูคลิปผมทุกคลิปเลยโอ้ดีใจมากเลยอ่ะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับนาๆท่านใดที่เข้ามารับชม แล้วก็ติดตามนะ มีกำลังใจในการตกปลาขึ้นเยอะเลย เห็นนะเขาบอกว่าเขารอมาตกปลาวันอาทิตย์เพื่อที่จะมาเจอผมโอ้ยเป็นไงเป็นไง โคตรดีใจอ่ะได้ยินคำนี้ อ่ะ หาคลิปให้นะเขาต่อ ระดับน้ำแบบเนี้ยน้ำแบบขึ้นมาตรงชายหญ้าแบบเนี้ยครับ ปลาเขาจะชอบอยู่แบบริมคลองมากเลยนะขอบของตำแหน่งที่เรายืนอ่ะนั่นแหละแต่ ต้องเช็คดูดีๆนะบางทีก็มีไซส์ใหญ่ๆก็มีนะบางทีก็ แต่ส่วนมากอ่ะจะไซส์ เล็กๆอ่ะไซส์ประมาณขีดหนึ่งหรือว่าไม่ถึงขีดอ่ะจะเยอะ
Okay.
แต่บางวันก็โอ้โหบอสก็มานะ อย่าชะล่าใจนะครับส่งเหยื่อเข้าไปสำรวจนะแบบเนี้ย ลองส่งเหยื่อไปชิดๆกับแนวขอบหญ้า นี่มีตัวลอยขึ้นมา เฮ้ย ลงน้ำปั๊บมันขึ้นมาดิ เฮ้ยกัด กัด กัด กัดอู้ <laughs> อะไรเนี่ย วันนี้แดดแม่งแรงมากเลยวะ7 นาฬิกาเองแดดส่องแบบโอ้โห เหมือนไม่เคย ส่องมาเลยวะเฮ้ยกัดกัดโอ้โหโดน ช่อนบินอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมเฮ้ยจะเกี่ยวกันเนี่ยหลุดแล้วโอ้โห ตัวที่สอง แต่ว่า ไซส์มันเล็กไปวะแต้มที่2ของวันนะครับแต้มที่2ของวันกับหนอนพริ้ว โอเค2แต้มละ2แต้มละเช้านี้รู้สึกว่าจะดีอยู่นะ <laughs> ปลายังกัดอยู่แต่มันจะกัดห่างๆเหมือนกัดแบบระแวงระแวง ไปหาต่อหมายหนึ่ง หมายหน้าสะพานขาวนะหน้าตลาดเลยนะเนี่ยตรงนี้ กัดผมประจำแต่ไม่ค่อยจะได้ตัวเขาสักที น้ำมันขึ้นมาแบบนี้ผมว่าตรงนี้มันน่าจะมีตัวมาซุ่ม ตรงข้างขอบร่องกำแพง ตามไปโอ้ ผมว่ามันน่าจะมีตัวมาซุ่มอยู่นะหรือว่าเขาไปไหนกันหมดแล้วก็ไม่รู้ เฮ้ยกัด กัด เอ้ย นี่ไง โอ้โห กัดแรงด้วยไปโดน อะไรวะกูกำลังเมื่อ มีตัวขยับออก มีตัวขยับออกไปนะแสดงว่ามีตัวซุ่มอยู่ตรงนี้นะ มีตัวซุ่มอยู่นะ โอ้ยรู้ เฮ้ย โอ้โหว่าแล้วเดียว โอ้โหตรงนี้ไม่ค่อยจะได้ตัวขึ้นมาถ่ายรูปเลยว่ะโอ้ย กลับมาหมายเมื่อเช้า หมายเมื่อเช้าหมายเมื่อเช้า หมายนี้เมื่อเช้าได้มา2แต้ม วันนี้ปลากัด 5-6 ทีได้มา 2-3 ตัว <laughs> อะไรของฉันก็ไม่รู้ เฮ้ยกัด โดน <laughs> เฮ้ย ตัวเล็กมากเลย โอ้นี่มีแต่ไซส์เนี่ยโอ้โหตัวเนี้ย ดู เล็กมากเลยโอ้โห ดูกำนันนะดูมือผมนะดูมือผมนะโอ้โหใหญ่กว่านี้ชิ้นเดียวเองก็โอเคแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็พอแล้วล่ะตอนนี้ก็เวลา 10 นาฬิกาแล้วเดินเลาะขอบริมคลองหนึ่งไปนะจนตั้งแต่หน้าพิพิธภัณฑ์เกษตรนะครับจนถึงเทศบาลท่าโขงปรากฏว่า มีตัวกัดเยอะไหมเยอะแหละ 6-7 ทีนั่นแหละแต่ว่ามีแต่ตัวเล็กๆครับตัวเด็กๆทั้งนั้นเลยวันนี้ไม่เจอไซส์สวยๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ แล้วขอบคุณนะนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ